สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จะพามายกราก ทรงตูดมดนะครับ เป็นมะพร้าวก้านส้มครับผม ตูดมดก้านส้ม ก่อหินพร้อมครับผม ผมขอเอาน้ำสีดก่อนนะครับผม นี่ครับสีดสีดน้ำมาแล้วครับผม ก็จะได้ราก น่าจะรากหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเรามา ตัดแต่งก้านใบพร้อมครับผม อันนี้เป็นมะพร้าวก้านส้มครับ หลังจากนั้นเราก็หาผ้ามาห่อไว้ก่อนครับผมประมาณสัก อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเขาจะมาตัด รากฝอยออกครับ ห่อเลยครับผมห่อรากมันไว้ เดี๋ยวรากมันจะเหี่ยวครับ คันบ่ห่อรากมันจะเหี่ยว เพราะมันเพิ่งมันเพิ่งถืออากาศครับผม ห่อไว้เลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม ต้นนี้ก็ ยกรากก็ซื้อครับแล้วก็ตั้งแต่งต้นนิดนึง ก้นมดครับผมแล้วก้นมดจากตกหน่อย ปกติต้อง แทงขึ้นไปจักหน่อยครับผม คลิปนี้ก็ขอไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดี